เมื่อวานนี้นะครับคุณแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการกกตก็ออกมาบรรยายครับเรื่องของบทบาทหน้าที่และของส่วนราชการต่อการเลือกสวและแนวทางในการดำเนินการร่วมกันระหว่างกกตกับกระทรวงมหาดไทยในการสัมมนาเตรียมความพร้อมการเลือกสมาชิกวุฒิสภาปีหกเจ็ดนะครับถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมต้องเป็นกกตกับกระทรวงมหาดไทยคุณพฤษแล้วก็ท่านผู้ฟัง
อืม
เจ้าภาพหลักเนี่ยกกตนะฮะส่วนผู้สนับสนุนใหญ่อย่างเป็นทางการก็คือกระทรวงมหาดไทยเพราะเขาดูแลผู้ใหญ่บ้านกำนันและผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะครับเป็นผู้ที่จะอำนวยความสะดวกในการเลือกตั้งเวลาคุณไปคูหากาบัตรเออไม่ใช่ขออภัยในการที่จะควบคุมกำกับดูแลเนี่ยในเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการย่อมเป็นกระทรวงมหาดไทยเพราะจะต้องมีการรับสมัครในระดับอำเภอแล้วก็ในระดับจังหวัดเนี่ยผู้ที่จะช่วยกกตได้และบริสุทธิ์ยุติธรรมคือกระทรวงมหาดไทยเขาเลยมาคุยกับกระทรวงมหาดไทยสัมมนาร่วมกันเพื่อเตรียมความพร้อมการเลือกสวปีหกเจ็ดเพราะถือว่ารูปแบบนี้เป็นรูปแบบ
อืม ครับ
ครั้งแรกในประเทศไทยครับคุณแสวงบอกว่าการเลือกสมาชิกสวสวเนี่ยนะฮะตามรัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ยต้องได้สวผู้ทรงคุณวุฒิไม่ได้เกิดจากการบริหารจัดการเพื่อให้มีคนมาลงคะแนนซึ่งไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญครับยอมรับครับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนี่ขนาดเลขากกตบอกไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะ
อืม
ที่จะไม่ให้มีการกระทำดังกล่าวก็คือมีการ หัวกันอ่ะเออแบบให้คนนี้มา
อืม
ลงเพื่อที่จะเลือกตัวเองเออมันก็มันก็ทำกันยากแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ
อืม
และก็จะไม่เข้มข้น เหมือนที่ผ่านมานะครับแม้จะไม่เข้มข้นแต่การเลือกครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยศาลฎีกาเคยวินิจฉัยแล้วครับว่าผู้สมัครไม่สามารถขอคะแนนมาเลือกตัวเองได้เพราะรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ชัดเจนว่าผู้ลงคะแนนจะพิจารณาจากคุณสมบัติของผู้สมัครผู้ที่เคยถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตจากคำตัดสินของศาลฎีกามาแล้วอันนี้ก็ไม่ได้ดังนั้นผู้สมัครจึงไม่อาจหาเสียงขอคะแนนได้นะครับนอกจากเผยแพร่ประวัติการทำงานและคุณสมบัติของตนเองเท่านั้นพูดง่ายๆหาเสียงไม่ได้แต่แนะนำตัวได้นะครับท่านก็ย้ำการเลือกสวครั้งนี้จะมี
อืม อืม
ยี่สิบหก หน่วยงานที่ทำงานกับกกตสนับสนุนข้อมูลที่จะต้องพิจารณาเรื่องคุณสมบัติต้องห้ามของผู้สมัครสวซึ่งยอมรับครับว่าการเลือกสวครั้งนี้มีความสลับซับซ้อนนะครับแหมต้องขีดเส้นใต้และกาดอกจันเพราะแม้แต่ท่านเลขากกตแสวงบุญมียังบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีความสลับซับซ้อนเป็นการเลือกกันเองของผู้สมัครประชาชนไม่มีสิทธิ์จะเลือกอันนี้ถูกต้องฮะใครที่
จริง ไม่ใช่เรื่องง่าย อืม ท่านพูดชัดเจนนะ
ใครที่ไม่ได้สมัคร เป็นสว
ไม่จ่ายสองพันห้าสมัคร
ไม่มีสิทธิ์
อืม
ที่จะเลือกสว
ถูก
นะฮะแล้วก็ต้องตามกลุ่มอาชีพที่เขาบอกด้วยนะครับและถือว่าเป็นการเลือกในรูปแบบนี้เป็นครั้งแรกของประเทศไทยดังนั้นการที่จะเข้าใจและบริบทอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะยังใหม่ สำหรับทุกคน
อืม
นะครับ อันนี้เราก็ต้องศึกษากันนะฮะยังไงก็ตามครับ เชื่อว่าการเลือกสวในครั้งนี้จะสำเร็จและเป็นไปได้ด้วยดีเรียบร้อยนะครับ ถ้ามีปัญหาก็ต้องแก้ไข เชื่อในศักยภาพของการทำงานของกกตและกระทรวงมหาดไทยที่ทำงานร่วมกันมาโดยตลอดฮะรวมถึงกรุงเทพมหานครก็มีบุคลากรที่มีศักยภาพ การเลือกสวจะมีกล้องวงจรปิดให้ประชาชนได้สังเกตการเพื่อความโปร่งใสและประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมครับ